อยู่บ้านเดียวมาแต่บ้านวัดบ้านเดียวดิ
บ้านวัด
อันนี้บ้านตาดครับบ้านตาด
บ้านตราด
บ่เคยมาจากเกลือ โอ้ยเป็นตาอยู่ขนาดเนาะ
อืม
โอ้ย
ม่วนเด้อหลวงพี่
นิมนต์นะ
ฉันบักสมโอเสียบบ่ครับ
โอ้ยเสียบอยู่เสียบอยู่ ไปทางใดหรอ
ทางนี้แหละครับ
กำลังกำลังก่อสร้างกำลังเฮ็ด
ปลาอยู่บ่โอ้ยคันเอาไปเอามาวางเย็น อันคันเฮ็ดดีอุ้ยทำอีกเดี๋ยวสิเป็นมองท่องเที่ยวชาวเบิ่งคนที่มาหลายเออ โอ้ยจังแม่นทำเลยมองมองดีแล้วมองนี่ละหน้ามันดีเออ
ไม้จะไม่แข็งครับ
มองดีหน้าดีถามหาเขาปลูกได้นี่อืมอุ้ยนี่
ปลาครับปลา
อุ้ยนี่ละนี่ละมองนี่ละดีดีเด้ออุ้ย
โอ้ย
ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าอาวาส
หลวงปู่
ได้มองดีแฮงเด้อ
มนต์มาอยู่เด้อครับหลวงพี่เน้น
โอ้ยมองดีอีหลีนี่ละมองนี่ละว่างดีแฮง คันเฮ็ดดีๆได้จักหน่อยห้องแพ้เนาะลองแพ้ดีอุ้ยสุดยอด
ใส่เหือหน่อยมาลองแพ้ให้เพิ่นว่าเที่ยวมาเบิ่งปลามาเบิ่ง
ปล่อยปลาครับปล่อยปลาไอ้ไอ้ให้อาหารป่าอยู่
เออเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเด้อได้ให้ปูคนมาเหยียบมานั่น
อันนั้นคอยอันน้ำมันคือใสดีจกไหมพ่อวะ
อันนี้ละปีที่แล้วนะครับ
ที่แล้ว
นี่ละ
ที่แล้ว
อ่างเก็บรักน้ำ